สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ วันนี้เราอยู่กับ Husky หนึ่งสี่สาม อาร์ สอง ครับ Husqvarna หนึ่งร้อยสี่สิบสาม อาร์ ทู เออผสมกันยังไง Husqvarna หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู นี่ พูดไม่เป็นหรอกครับทำไปอย่างนั้นแหละ เจ้าของก็คือท่านยักษ์แมวจรครับ แจ้งจดหมายน้อยมาให้เราทราบว่า เครื่องมือสอง Overhaul พร้อมใช้ครับ สั้นๆ ง่ายๆ สามบรรทัด รู้เรื่องครับ มาเปิดดูกันก่อน Husqvarna หนึ่งสี่สาม ตัวนี้ได้ข่าวว่าแรงจัดประหยัดจริงครับ ดูสิคาบูเรเตอร์เป็นวาโบลครับ วาโบลปากเท่าไหร่ เออแรงอัดก็ ดีอยู่นะครับ แต่ว่าดึงแรงไม่ได้ เพราะว่าเกรงใจข้อมือ เดี๋ยวลองเอาหัวเทียนออกแล้วก็ ฟังเสียงแรงอัดดูครับ แต่ดึงตรงนี้ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ อาจจะให้เราเช็คเฉยๆ นะครับ เพราะว่าซื้อมือสองมา โอ้โห อาจจะไม่เฉยๆและดูจากเขม่าหัวเทียน อ่าไม่เฉยๆจริงๆด้วยครับ มีความรู้สึกว่ามันดึงฝืดครับ ดึงฝืดก็ ถ้าเราพิจารณาจากเขม่าที่หัวเทียน ผมว่าผมต้องถอดเสื้อสูบออกมานะครับ เพื่อจะทำความสะอาด แต่ดึงฝืดในที่นี้ผมว่าอาจจะไม่ต้องถึงกับ มีปัญหาที่เสื้อลูกแหวนนะครับ แต่ว่ามีปัญหากับเขม่าแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปถอดประกอบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไร โอ้ ลูกยางถังน้ำมันหลวมโคลกเคลกเลยครับ นี่ครับรั่วแน่นอนนะครับ รู้สึกว่า Husqvarna ลูกยางถังน้ำมันจะเป็นลูกยางใหญ่ด้วยนะ กองถูกเปลี่ยนมาใหม่ครับ สายน้ำมันแข็งโป๊ก เออ คาร์บูเรเตอร์วาโบรมีจูนหน้า ปากเท่าไหร่ ปากสิบสองครับ น้อลูกยางแตก โอเคถอดคัดครับ ครับน็อตยึดคลัตช์ก็จะมีแหวนรองนะครับด้านนอกด้านในนะครับ แหวนนี้แปะแล้วก็เป็น แหวนโค้งนะครับหรือแหวนคลื่น ปึ๊บ ถอดถังน้ำมันครับ ครับ มีลูกค้ามาเดี๋ยวเบรกกล้องสักครู่ครับ กลับมาต่อครับ น็อตสี่ตัวครับ กับเหล็กขาตั้งนะครับหรือเหล็กยึดถังน้ำมัน ถอดฝาครอบบน โอ้โหมีปัญหาแล้วตัวนี้ หัวมันบานนะครับ อือหือ หัวบานครับหัวบาน น่าจะไม่ถูกการถอดมาก่อนหน้านี้เลยนะครับสังเกตอะไร สังเกตกาวกันคายยังอยู่ที่ตัวน็อตเลย นะครับแสดงว่าไอ้น็อตตัวนี้ก็ต้องมีกาวกันคายเช่นกัน นะครับ โอ้โห ดูสิครับ นะกาวกันคาย นี่ทำไม่ได้ ไขควงกระแทกกรีนเวิร์กนี่แย่แน่ๆเลย โอ้กาวกันคายเพียบเลย ถอดฝาออกครับ อือหือ เดี๋ยวน็อตตัวนี้อาจจะต้องพึ่งพาคีมล็อก อ่ะออกแล้ว อ่ามีกาวกันคายจริงๆด้วยเห็นไหมครับเห็นไหม โอเคครับหัวเสีย หัวเสียนี่ไม่ใช่โมโหนะครับหัวน็อตมันเสีย ตัวหลังครับ โอ้ มีลาด้วย ลาขึ้นเพียบเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ถอดฝาตัวนี้ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้มัน ให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องไปเลยนะครับ มันจะได้ดูดีๆหน่อย เนี่ยรับความฝืดได้นะครับ รับรู้ความฝืดได้เลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ได้ยินไหม มันมีเสียงขูดๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาท่อไอเสียออกก่อน งานงอกแล้วมั้งท่อไอเสียเนี่ย <laughs> จะเอาออกไหม จะถอดออกไหมหนอ ไม่ออกนะครับ ไม่ออก แต่เราจำเป็นจะต้องถอดมันนะครับ เพราะว่าเราเห็นเขม่าที่หัวเทียนแล้วเราก็ ประเมินว่าเขม่ามันน่าจะเข้าไปข้างในด้วย เดี๋ยวถ้าใช้ อ่า ไม่ใช่ไขควง เดี๋ยวถ้าใช้คีมล็อก เอามันออกไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องเจาะตัดหัวน็อตออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน็อตใหม่ โอ้โห มันขยับแล้วนะครับ ขยับที่ว่านี้ไม่รู้ว่าขาด หรือว่าออกนะครับ ตัวในก่อน มันขยับแล้วนะครับ ลองเอาประแจมือไขดู เผื่อมีลุ้น อ่า ออกแล้วครับ โอ้ โล่งไปเลย <laughs> นึกว่าน็อตขาดซะแล้ว ถ้าแบบนี้ยังใช้ต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเคลียร์หัวน็อตเฉยๆ อ่ะ ดูตัวนี้บ้าง อื้อหือ ตัวนี้ไม่ขยับเลยครับท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้ไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเจาะตัดออก ท่อไอเสียเราถอดได้แล้วนะครับ น็อตตัวที่เราบอกว่าจะเจาะตัดเนี่ย เอาจริงๆจังๆ พอจับบนปากกาปั๊บ เอาไขควง เอ้ย ไม่ใช่ เอาคีมล็อกบีบออกเฉยเลยนะครับ ก็ถอดไปเรียบร้อย คราวนี้ก็มาถึงคิวของเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบก็ เขม่าเอาเรื่องอยู่นะครับ เขม่าก็ ขวางรูไปประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราถอดเสื้อสูบกัน น็อตเสื้อสูบนี่ถ้าถอดไม่ออกนี่ มันเป็นอะไรที่บีบหัวใจมากเลยครับ นั่นไง ผมว่าแล้วเชียว มันไม่ออก โอ้โห หนึ่งตัวแล้วครับที่มันไม่ออก น่ากลัวมากเลยตั้งแต่เห็น กาวกันคายที่ฝาสตาร์ทแล้ว อ่า ออกแล้วหนึ่งตัว